ครับ ผมคิดว่าสิ่งที่จะสรุปว่าทำไมต้องเลือกพรรคก้าวไกลได้ชัดเจนที่สุด คือพวกเราต้องการการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เราต้องการการเปลี่ยนแปลงจากประชาธิปไตยจอมปลอมไปสู่ประชาธิปไตยเต็มใบหรือไม่ เราต้องการโครงสร้างเศรษฐกิจที่เป็นธรรมไม่ได้กระจุกตัวอยู่ข้างบน แต่กระจายลงมาที่ข้างล่าง และทุกคนลืมตาอ้าปากได้หรือไม่ เราต้องการการเปลี่ยนแปลงที่อำนาจทุกอย่างถูกควบรวมอยู่ที่รัฐส่วนกลาง แต่ปลดปล่อยศักยภาพของจังหวัดต่างๆ เพื่อให้ทุกจังหวัดสามารถมีเงิน มีคน มีงาน มีการตรวจสอบของตัวเองได้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ที่พวกเราจริงใจที่สุดที่จะนำเสนอต่อพี่น้องประชาชน ถ้าท่านวนเวียนและเบื่อหน่ายกับการเมืองเดิมๆ เลือกคนเดิมๆ นักการเมืองนามสกุลต่างๆ การย้ายพรรคย้ายก๊วน การรวมรัฐบาลโดยลืมกระดูกสันหลังของประชาธิปไตย เลือกพรรคก้าวไกลครับ ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับ